สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วเรายังอยู่ใน game Gray Zone Warfare เหมือนเดิม วันนี้จะไปทำภารกิจอะไร เดี๋ยวไปฟังภารกิจกันครับ
ฉันได้ยินข่าวลือที่น่ารังเกียจเกี่ยวกับบังเกอร์โซเวียตที่ชาวบ้านเรียกว่าหลุม ตามข้อมูลที่ได้รับ มันถูกใช้เป็นที่ทรมานก่อนที่ LLA จะเข้ามายึดครอง เรารู้ว่ารัฐบาลละมัง ปฏิบัติต่อประชาชนของตัวเองเหมือนเป็นดิน และเราต้องการหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อให้พวกเขารับผิดชอบ นั่นคือเหตุผลที่คุณต้องไปที่นั่น และหามันให้เจอเพื่อพิสูจน์ว่ารัฐบาลละมังกดขี่ข่มเหงผู้คนเหล่านี้
โอเคครับ เข้ามาในบังเกอร์เข้าจากทางประตูมันจะมีอาคารด้านขวามือนะครับ ผมแนะนำให้มา ถ้ามาทางเนี้ยมันจะมีบอทน้อยหน่อย เดี๋ยวเราจะเข้าไปในบังเกอร์ตรงด้านหน้าตรงนี้ครับ ตรงที่มีรถหกล้อจอดอยู่นะครับ ระวังดีๆนะครับ โอเค เข้ามาในบังเกอร์ครับ ถ้ามาทางนี้มันจะใกล้ แล้วก็บอทจะน้อย คือเราเลือกที่จะฆ่าในจุดที่เราจำเป็นต้องฆ่าครับ โอเค ตรงไปเลยครับ ตรงมาตามทางครับ มาถึงทางสามแยกตรงนี้ให้ตรงไปก่อนนะครับ ตรงไป ดูดีๆครับ มันจะมีบอทอยู่ตรงบันไดเนี่ย โอเค ลงบันไดไปเลยครับ ระวังครับ บอทที่มันจะ alert แต่มันอยู่ในห้อง
Come on, pussy.
ตรงประตูตรงนี้ให้ระวังทางซ้ายก่อนนะครับ โอเค ทางขวามันจะมีปกติจะมีอยู่ตัวหนึ่ง เมื่อกี้เราลงบันไดมาก็ให้เลี้ยวซ้ายครับ ลงบันไดมาให้เลี้ยวซ้ายครับ ห้องทางขวามือ เราต้องเข้าไปห้องทางขวามือที่ประตูเปิดอยู่นะครับ เนี่ยครับห้องนี้ครับ มันจะมีบอร์ดแล้วไฟติดผนังอยู่ สังเกตง่ายๆ เปิดประตูเข้าไปที่ในออฟฟิศ ข้างโน้ตบุ๊กมันจะมีแฟลชไดรฟ์สีดำๆเนี่ยครับ หยิบแล้วใส่ safe lock ให้เรียบร้อยเลยครับ คราวนี้ก็เลือกเอาครับว่าจะบวกบอทหรือจะออก ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ทั้งขาเข้าและขาออก บ๊ายบาย